บ้านหลังนี้นะเป็นของสถาปนิกนะครับ ด้วยความที่ตัวบ้านเนี่ยไม่ได้ใหญ่มากนะครับ สี่สิบ วาเท่านั้นเองนะครับเขาขยายนะจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตร พื้นที่ใช้สอยข้างในนะเขาขยายเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางเมตรเลยนะครับ ที่เนี่ยคนที่ซื้อที่เนี่ยเนี่ยเขาได้เรื่อง location นะครับ มันก็ใกล้กับเมแฟร์มันอยู่ใจกลางเมืองเลยนะ อยู่โครงการโมเดิร์นลิงก์ใจกลางเมืองเลยนะสามารถจอดรถได้ สอง คัน หลังคาเนี่ยเขาทำเป็น slope ขึ้นด้วยนะ เออแปลกมากนะครับ แล้วก็พื้นที่ข้างในเนี่ยเขาขยายไปเยอะมากนะครับ พอเดินมาข้างในนะครับ คุณก็จะรู้สึกแปลกตามากเลยนะครับ การที่เอาอิฐต่างๆกระเบื้องดินเผาเนี่ยมาเป็นวัสดุตกแต่งเป็นพื้นแบบนี้เนี่ยมันมันค่อนข้างแปลกเขาบอกว่าเป็นสัจจะวัสดุครับเพราะเขาวัสดุตกแต่งภายนอกมาไว้ภายในนะครับ พวกกำแพงต่างๆเนี่ยเขาจะใช้วัสดุภายนอกหมดเลย เพราะเขาอยากให้มันกลมกลืนกันระหว่างภายนอกและภายในนะครับ พื้นเนี่ยมันเป็นพื้นพื้นปูนขัดเลยนะโซนครัวต่างๆ พวกนี้เนี่ยเขา